สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ รายการนี้เป็นรายการธรรมะดีๆ ที่อยากให้หลาย ๆ ท่านได้น้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ รายการเราได้รับเกียรติจากพระเทพวัชรญาณกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกจะมาให้ข้อธรรมในวันนี้ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร ท่านรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านดร.พิมพนาศรีสวัสดิ์ ท่านผู้บริหาร ทุกท่านรวมทั้ง เจ้าของสำนักพิมพ์ และศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เป็นการสวัสดีปีใหม่3 ปีเลย ปีใหม่ฝรั่ง ปีใหม่ตรุษจีน แล้วก็ปีใหม่ตรุษสงกรานต์ไปในตัว เราพบกันที่นี่ ปีละครั้งนะคุณธนชัยนะ <laughs> มารับหนังสือ ส่งต่อไปให้ลูกเณร ที่อยู่ตามสำนักเรียนต่างๆในชนบท รณรงค์ ให้มีการนำเยาวชน ในชนบทเนี่ยบวชเณร ในวัดต่างๆทุกปีแล้วก็เก็บ ส่วนที่ อยากจะบวชเรียนต่อมาบวชเรียน แล้วก็ส่งเสริมให้ทุนการศึกษา ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเรามี โรงเรียนสามเณร เกิดขึ้นมากมาย แต่ หาเด็กที่จะมาเรียนเนี่ยยากลง บางวัดเมื่อ 20 ปีที่แล้วมี สามเณร 2,000 วันนี้ เหลือ 200 นี่เห็นได้ชัดเลยว่า ประชากรของ พระศาสนาที่จะมาต่อเติมเป็นต้นไม้ที่ต้นไผ่ที่ไม่มีหน่อ ต้นโพที่ไม่มีร่มเงา จะเป็นไปได้วัดวาอารามก็จะร้าง ญาติโยมเนี่ย ไม่หยุดในการ ทอดกฐินผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนสร้างหอระฆัง ไม่หยุด แต่ว่า วัดมันก็จะร้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีคนเติมเต็ม ภิกษุสามเณรมาจากไหนก็มาจากลูกของโยมนั่นแหละ ถ้าโยมไม่ให้ลูกมาบวช ก็ไม่มีภิกษุสามเณร ที่จะมาดูแลวัดวาอาราม แล้วใครเป็นคนสร้างวัดก็โยมนั่นแหละเป็นคนสร้างวัด ถ้าเราไม่เติมเต็มก็จะ มีปัญหาวัดร้างเกิดขึ้นมากมาย ฉะนั้นการที่ศูนย์หนังสือจุฬา ทางจุฬาลงกรณ์ได้เห็นความสำคัญ ที่จะส่งเสริม สนับสนุนลูกหลานที่ เข้ามาบวชเรียน ให้สามารถเรียนหนังสือ จนกระทั่ง เป็นบุคคลสำคัญขึ้นมาเนี่ย ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง เป็นกำลังใจที่สำคัญ เป็นการให้ความรักความหวังความทรงจำและแรงบันดาลใจที่ทรงคุณค่าอย่างมาก อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญในเบื้องต้นนี้ก่อน ต่อจากนี้ไปก็จะได้ พูดคุยกันถึงเรื่อง สันติภาพสักนิดหนึ่ง คำว่าสันติภาพเนี่ย แปลว่าพระนิพพานนะ สันติตัวนี้ แปลว่าสงบ แปลว่าเย็น แปลว่าสุขแปลว่า สุขใจ สันติภาพเกิดจากมิตรภาพ ที่ใดมีมิตรภาพที่นั่นก็มีสันติภาพ เป็นคำเดียวกันกับคำว่าเซนต์ เซนต์เนี่ยแปลว่า นิพพานหรือพระอรหันต์คือคนที่หมดกิเลส เซนต์เนี่ยเป็นภาษาบาลีนะ เซนต์คาเบียน เซนต์เทเรซาเซนต์ต่างๆในศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นภาษาบาลี แปลว่าผู้สงบ สังคมใดก็ตามสงบสังคมนั้นก็เป็นสังคมของนิพพาน นิพพานที่เราพูดถึงเนี่ยแปลว่าดับไฟ ที่มันร้อน เพราะพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบ ราคะโทสะโมหะเป็นไฟ เป็นอัคคิอัคคินี อัคคนี ราคะคิโทสะคิโมหะคิไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะผู้ใดก็ตาม ถูกไฟสามกองนี้ เผาผู้นั้นก็ร้อน เพราะฉะนั้น ถ้าใครดับไฟทัน เราก็จะไม่เล่าร้อนไม่เร่าร้อนก็คือเย็นสงบ เราจะเห็นว่าสงครามที่มันเกิดขึ้น ข้างนอก มันเกิด จากข้างในก่อน เราดับไฟข้างในไม่ได้เราจึงคิดจะไปจุดไฟ ข้างนอก เราพ่ายแพ้ไฟภายในเราก็เลยไปจุดไฟภายนอก เราพ่ายแพ้ตัวเอง เราก็เลยแสวงหาที่จะ ไปเอาชัยชนะจากคนอื่น คนที่คิดจะเอาชนะกันเนี่ย ถึงจะเป็นผู้ชนะก็ตาม แต่นั่นเกิดจากความพ่ายแพ้ภายใน คือไฟข้างในมันเผา ร้อนราคะโทสะโมหะ ไฟราคะ เกิดขึ้นแล้ว ก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายไฟ โทสะเกิดขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดสงคราม โลภะอีกนะ เป็นไฟอีกกองหนึ่งโมหะความ หลง หลงเชื่อหลงผิด หลงกระทำไป ในที่สุดมันก็เผา อย่างที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนี้ เราใช้ศาสตราวุธ เพราะเรา ใช้ธรรมาวุธไม่ทัน เราผลิตเครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือเข่นฆ่ากัน ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ มนุษย์ สามารถที่จะผลิตและเข่นฆ่ากันได้อยู่ในดินเขาก็ฆ่ากันได้ เอาแก๊สลงไปขุดลงไปกี่เมตรล่ะ ไปขุดอยู่ในดินเนี่ยเป็นตึกเยอะแยะมากมาย ก็เข่นฆ่ากันได้ สามารถ ทำทุกอย่างได้ เอาน้ำลงไปปิดปาก ถ้ำไม่ให้มีอากาศหายใจ คนที่อยู่ข้างในก็ตาย ที่ขุดลงไปเพราะว่าหลบภัย ชีวิตก็มีภัยทุกที่ทุกแห่ง ฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าจะต้องดับไฟก่อนที่ใดดับไฟได้ที่นั่นก็มี ความสงบสุข คือสันติ สันติจึงแปลว่านิพพาน เราไม่ต้องการนิพพานหลังตายหรอก นิพพานก่อนตายเนี่ยสำคัญมาก นิพพานในอารมณ์ที่เรามีสติรู้เท่าทันมันเนี่ยมันจะทำให้เราเหยียบเบรกทันเหมือนกับเราขับรถ ถ้าเราเบรกทันเราก็ปลอดภัยเป็นนิพพาน ไม่ใช่ตายนะแปลว่าดับภัย นิพพานตัวนี้แปลว่าดับภัย ดับความร้อนดับความ โกลาหลที่มันจะเกิดขึ้นที่มันจะลุกลามไปเราดับทัน ไฟป่าที่มัน ไหม้ภูเขาทั้งลูกเนี่ย มันเกิดจากหัวไม้ขีดเล็กนิดเดียว แต่มันลุกไปลามไป เวลาไปกลางคืนเนี่ยเราเห็นไฟป่าอยู่บนภูเขาเรานึกว่าแสงเทพเจ้ายามค่ำคืนแต่จริงๆคือไฟที่เกิดจาก ไม้ขีด ก้านเดียว นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า ทิฏฐิมานะของผู้คนที่เกิดจากไฟ หัวไม้ขีดคือโทสะ ความคิดจะ แก้แค้นกันเอารัดเอาเปรียบกันไม่แบ่งปันกันไม่เห็นใจกัน ไม่เข้าใจกัน ไม่รู้ใจกัน ก็เลยทำให้เกิดไฟลามทุ่ง พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้คำว่านิพพาน คือดับไฟลามทุ่ง รอบด้าน ไม่ต้องรอว่าตายไปแล้วจึงจะ ไปพบนิพพานไม่ต้องไปพิสูจน์อัฐิว่าเป็นแก้วจึง ได้เป็นพระอรหันต์บรรลุนิพพาน แต่เราเป็นแก้วตาดวงใจในครอบครัวของเรา ในองค์กรของเรา ใจเราเป็นแก้วสำคัญกว่ากระดูกที่เป็นแก้วอัฐิที่เป็นแก้ว ใจเราผ่องใส สำคัญกว่า เราไปพิสูจน์อย่างอื่น สังคมที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ใจของเรา ตัวเราครอบครัวของเราขยับออกไปอีก ประเทศชาติของเรา สถาบันของเราแล้วก็ สังคม โลกของเรา
ค่ะธรรมะดีๆแบบนี้ยังไม่หมดเวลานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
ถ้าเมื่อใดก็ตามโลกนี้ปราศจาก ธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่สวยงามไม่ใช่ธรรมชาติที่มนุษย์ปรุงแต่ง เมื่อนั้นโลกก็คงจะเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ที่เราอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้ เพราะว่าเรารู้จักปลีกตัวออกจากเทคโนโลยีและไปหาธรรมชาติ แต่ถ้าใครก็ตาม ไม่รู้ว่าธรรมชาติมีคุณค่าอย่างไร มีความหมายอย่างไร แล้วก็ทำลายมัน หนีไกลจากมัน ไปอยู่ในชุมชนที่ใหญ่ๆเต็มไปด้วยเทคโนโลยีเต็มไปด้วย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แม้แต่การเรียนการสอน ซึ่งคิดว่า เทคโนโลยีต่างๆมันน่าจะดีกว่าธรรมชาติแต่ปรากฏว่าสอนไปแล้ว ผลที่ออกมาก็คือ ไม่ได้ทำให้จิตใจของมนุษย์อ่อนโยน ไม่ได้ทำให้จิตใจของมนุษย์ มีความเมตตากรุณาต่อกันสุดท้าย ก็ต้องกลับมาพึ่งธรรมชาติ เช่นเดิมคือเรียนรู้แบบวิธีการของธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะเร่งเรียนขนาดไหนอัดข้อมูลไปมากแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันเกินธรรมชาติ สิ่งนั้นก็ไม่เกิดคุณต่อมนุษย์ แต่ถ้าเรารู้จักว่า มนุษย์เราเนี่ย มันจะต้องเรียนรู้แบบธรรมชาตินะ ค่อยๆไปทีละขั้นทีละตอนเจริญเติบโตแบบ ไม่ต้องไปเร่งฮอร์โมนมาก เลี้ยงไก่เลี้ยงพืชปลูกพืช หรือว่าเจริญเติบโต เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็เช่นเดียวกัน ให้เป็นธรรมชาติเราก็จะได้เด็ก ที่มีคุณภาพ ได้ลูกของเราที่มีคุณภาพ ฉะนั้นเวลาที่เห็นใครก็ตาม ทำอะไรผิดปกติผิดธรรมชาติแล้วเนี่ย ขอให้ทราบเถอะว่า ในอนาคต จะเปราะบางชีวิตของเขาจะเปราะบาง เขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้เข้าใจปัญหาชีวิตได้ ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นฉับพลันในชีวิตได้ เพราะเขาไม่เคยรู้จักว่าร้อนเป็นอย่างไร หนาวเป็นอย่างไร อุ่นเป็นอย่างไรเย็นเป็นอย่างไรดินน้ำลมไฟเป็นอย่างไร ไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้น จึงอยากจะเชิญชวน ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้เป็นครูบาอาจารย์ ได้โปรดหันมา สอนลูกหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย ให้เข้ากับระบบธรรมชาติให้มากที่สุด แล้วเชื่อมั่นว่าอนาคตของประเทศชาติของเรา จะได้คนที่มีคุณภาพมาดูแลขอเจริญพร
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
กำลังเกิดสิ่งที่เรียกว่าไฟลามทุ่งเนี่ยมากมาย ทำให้เราเดือดร้อนแสวงหาสันติภาพกันอย่างไม่มี วันจะพบได้ ไม่ว่าที่ใดก็ตามสั่งสมอาวุธยุทโธปกรณ์ บวกกับสติปัญญาของมนุษย์ ที่เฉลียวฉลาด แต่เป็นการเฉลียวฉลาดเพื่อที่จะ ผลิต อุปกรณ์ในการแข่งขันอุปกรณ์ในการเอารัดเอาเปรียบกัน จนกระทั่งลมหายใจของเรา เป็นพิษ มันก็ไม่เกิดสันติภาพ เราอย่าคิดว่าสันติภาพเนี่ยมันเกิดเฉพาะว่าเอาปืนไล่ยิงกันระเบิดกันนะลมหายใจที่มันมี พิษภัยเนี่ย มันก็เป็นสงครามชนิดหนึ่งที่มนุษย์ก่อขึ้นมา จากอะไรจากความโลภของมนุษย์ จากความโลภ ความลุ่มหลงในความร่ำรวย ที่อยากจะพัฒนาแข่งขันกันไป จนสุดท้าย โลกทั้งโลกก็เต็มไปด้วย ไวรัส ใจของเราสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมองเห็นราคะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเครียดแค้นชิงชัง นั่นคือไวรัส พระองค์ท่านก็ผลิต ธรรมะ เป็นวัคซีน เป็นวัคซีนใจ เพื่อให้เดินเคียงคู่กันไปกับไวรัส ฉะนั้นคำว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแปลว่าการหมุนวงล้อของ วัคซีนคือธรรมะเนี่ยให้มันเดินเคียงคู่กันไป กับ ไวรัส คือกิเลสของมนุษย์ จึงใช้คำว่าปวัตตนะแปลว่าหมุน กงล้อเนี่ยหมุนให้ทันนะตอนนี้ธรรมะถ้าจะหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่า เทคโนโลยีทางโลกเนี่ยเร็ว เร็วเข้าไปอยู่ในห้องนอนฝ่ามือใต้หมอน เรานอนน้ำตาไหลกอดหมอนนอนน้ำตาไหล เป็นทุกข์อมทุกข์มากมายทุกคืนทุกวัน เราไม่มีทางออก เราอาบน้ำ กาย แต่ไม่ได้อาบน้ำให้ใจ อาบน้ำกาย ผ่องใสทั้งวัน อาบน้ำใจ อาบน้ำกายสบายทั้งวันอาบน้ำใจผ่องใส ทั้งคืน ถ้าเราอาบน้ำใจเนี่ยเราผ่องใสทั้งคืนตื่นขึ้นมาเป็นยังไงสดชื่นเบิกบาน เพราะเราดับภัย คือกิเลส ดับไฟคือ ราคะโทสะโมหะได้ ฉะนั้น คำว่าสันติภาพที่เราปรารถนาเนี่ยมันคือนิพพานในอารมณ์ของเรา ที่สำคัญมาก ถามว่าการอ่าน ประสานสันติภาพได้อย่างไร การอ่านในที่นี้ จะประสานสันติภาพได้ก็ต่อเมื่อเรา เข้าใจอ่านแล้วเกิดความรู้ ความรัก ความหวังความทรงจำและเกิดแรงบันดาลใจ5ข้อด้วยกัน เกิดความรู้ ความรักความหวังความทรงจำและแรงบันดาลใจที่จะ แก้ไขตัวเอง ก่อนที่จะไปแก้ไขคนอื่น ปัญหาของมนุษย์ก็คือ เราคิดว่าคนอื่นผิด เราถูก ถ้าเรา คิดว่าคนอื่นผิดเราถูกเขาก็คิดแบบเดียวกัน ก็เลยมีคนผิดสองฝ่าย จึงได้มีการต่อสู้กัน แต่คิดว่าเราผิด อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าตัวเองผิด ต่างฝ่ายต่างผิดก็ให้อภัยกัน ก็เกิดสันติภาพ บางครั้งการเอาชนะนั่นคือความพ่ายแพ้ การยอมแพ้ ต่างหากคือชัยชนะ เพราะถ้าคิดจะเอาชนะจะมีผู้ชนะอยู่หนึ่งคน อีกคนหนึ่งก็จะเป็นผู้แพ้และก่อเวร แต่ถ้าจะคิด ให้ถูกก็คือให้อภัยกันยอมแพ้กันก็จะมีผู้ชนะทั้งสองฝ่าย นั่นหมายความว่า เราดูองศาของกรอบรูป กรอบรูปที่เราใส่เนี่ย องศามันจะต้องเท่ากันมันถึงจะเป็นสี่เหลี่ยมได้เข้ากันสนิท แปลว่า 50-50 คนละครึ่ง ถึงจะไปได้ แต่ถ้าเราคิดจะเอา100คนอื่นก็จะได้แค่0หรือเราได้0คนอื่นได้100แปลว่ามีชัยชนะนะ ในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เป็นธรรม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เป็นจริงกับเป็นธรรมเนี่ย สำคัญมาก ถ้าเด็ก ผู้ใหญ่เด็กเล็ก อยากจะยืน ให้เท่ากัน เราก็ต้องทำเก้าอี้ ให้เด็กสูงขึ้นที่ยืนให้เด็กสูงขึ้นลดหลั่นลงมาผู้ใหญ่ตัวสูงก็ยืนตัวเตี้ยหน่อย อันนี้เป็นธรรม <laughs> แต่ถ้าเป็นจริงเนี่ย มันเก้าอี้มันเท่ากัน เก้าอี้มันเท่ากันเด็กก็มองไม่เห็นเด็กก็เตี้ยกว่า แต่ถ้าเราจะมองเห็นมีตัวกั้นอยู่ให้มองเห็น ให้เป็นธรรมก็แปลว่าเข้าใจ เข้าใจคนตัวเตี้ย คนตัวสูงเข้าใจคนตัวเตี้ย ฉะนั้น เราจะเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่9ทำไมจึงเสด็จเยือน ประชาชนในชนบท เพราะพระองค์ทรงมองเห็นว่า ยอดไผ่เท่านั้นที่โน้มไปหายอดหญ้าได้ เราไม่สามารถจะให้ยอดหญ้า สูงรอให้มันสูงขึ้นไปหายอดไผ่ ทางที่ดีคือยอดไผ่โน้มตัวลงไปหายอดหญ้า ผลคืออะไรคือสันติ สันติภาพ เพราะอะไรพระองค์ท่านอ่านใจ คนตัวเล็ก อ่านใจชนบทอ่านใจคนตัวเล็กอ่านใจคนขาดแคลนอ่านใจคนตกหล่นทางสังคมออก ฉะนั้นการอ่านจึงไม่ใช่การอ่านหนังสือแต่เพียงอย่างเดียว แต่ไม่หมายถึงการอ่านความ รู้สึกของผู้คน การอ่านความรู้สึกของผู้คน เป็นการอ่านที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างมาก เราจะเห็นว่าในหลวงทรง ถือแผนที่และดินสอ ในหลวงไม่ใช้ปากกานะใช้ดินสอ ในหลวงรัชกาลที่9ใช้ดินสอเขียนทุกอย่าง ชื่อในกในขอที่เดินไปเนี่ย อ่านเขาอ่านความรู้สึกนึกคิดของเขาแล้วก็ถามตรงนั้นแหละ อ่านความจริงอ่านแผ่นดินที่ท่านทรงเหยียบ ย่างไปเนี่ยอ่าน แล้วก็ออกมาเป็นตัวหนังสือ ฉะนั้นในแผนที่ของในหลวงจะใหญ่มากโต๊ะไม่พอก็ต้องกาง <laughs> ลง บนพื้น คนที่ไปอ่านกับพระองค์ท่านก็คุกเข่าบ้างต่อไปก็ นอนราบ <laughs> อ่านนั่งไม่ทนก็นอนราบไม่มีโต๊ะจะพอ กางแผนที่ ช่วยกันอ่าน ฉะนั้นการอ่าน แผนที่ ทั้งประเทศของในหลวงเนี่ยจึงละเอียดลึกซึ้งมากเพราะเจาะเข้าไปหัวใจของ ประชาชนของพระองค์ท่าน จึงทำให้เกิด สันติภาพขึ้นมา ในแผ่นดินของเรา ในโลกของเราก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรา ช่วยกัน เป็นผู้แพ้ เราจะ ได้รับชัยชนะ ร่วมกัน และชัยชนะที่เราได้รับร่วมกันนั่นแหละ คือ ผลจากการอ่านเพราะมันคือ สันติภาพสันติธรรม
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามชมธรรมะดีๆแล้วน้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะซึ่งทุกท่านเองสามารถจะติดตามชมได้นะคะผ่านทาง Facebook ฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 หรือที่ YouTube wat praram9 ภาษาอังกฤษค่ะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
กำลังเกิดสิ่งที่เรียกว่าไฟลามทุ่งเนี่ยมากมาย ทำให้เราเดือดร้อนแสวงหาสันติภาพกันอย่างไม่มี วันจะพบได้ ไม่ว่าที่ใดก็ตามสั่งสมอาวุธยุทโธปกรณ์ บวกกับสติปัญญาของมนุษย์ ที่เฉลียวฉลาด แต่เป็นการเฉลียวฉลาดเพื่อที่จะ ผลิต อุปกรณ์ในการแข่งขัน